คืนนั้นเอง เจ้าส้ม แมววัดธรรมดา ผู้เคยลับไหลอย่างไม่ใยดี ก็ลืมตาโพลงเมื่อเสียงกระซิบโบราณ เรียกขานจากใต้เจดีย์เก่าแก่ ปลุกมันขึ้นมา ไม่มีใครรู้ว่าเจดีย์นั้นซ่อนประตูสู่ภพอื่นไว้ เมื่อแสงสีครามเรืองรอง เจ้าส้มเห็นวิญญาณบรรพบุรุษนับร้อย ลอยวนอย่างกระสับกระส่าย เสียงคร่ำครวญแผ่วเบา บ่งบอกถึงความทรมาน มันไม่ใช่แมวที่กล้าหาญแต่บางอย่างในตัวมันตื่นขึ้นมา แววตาของเจ้าส้มฉายประกายสีทอง พลังลึกลับแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ขนตั้งชันด้วยความรู้สึกปกป้องยังไม่เคยมีมาก่อน จู่ๆเงาดำทะมึนก็พุ่งเข้า หมายจะกลืนกินวิญญาณเหล่านั้น เจ้าส้มไม่ลังเลอีกต่อไป กระโดดเข้าขวาง เสียงขู่ฟ่อดังสนั่นก้องไปทั่วบริเวณวัด พลังงานสีทองพวยพุ่งจากอุ้งเท้าเล็กๆ ผลักดันเงาดำให้ล่าถอยออกไป มันไม่ใช่การต่อสู้ด้วยกรงเล็บ แต่เป็นการปะทะของจิตวิญญาณโบราณที่สถิตในกายแมวบ้าน วินาทีที่เงาดำสลายหายไป วิญญาณบรรพบุรุษก็เปล่งประกาย ก่อนจะลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์อย่างสงบ จากแมววัดขี้เซาเจ้าส้มได้กลายเป็นผู้พิทักษ์วิญญาณผู้กล้าหาญ ดวงตาของมันยังคงฉายแววลึกลับ แม้ในยามที่มันกลับไปนอนอาบแดดใต้ต้นมะม่วง ผู้คนอาจไม่รู้ แต่ที่วัดแห่งนี้มีผู้เฝ้าดูที่ไม่ธรรมดา และใครจะไปเชื่อว่าผู้พิทักษ์นั้นคือแมวส้มตัวนี้เอง